การแข่งขันบาสเกตบอลในศึกกีฬาสูงอายุนานาชาติ ไทยแลนด์โอเพ่น มาสเตอร์เกมส์ ครั้งที่ สาม ที่โรงยิมเนเซียมองค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรี บรรยากาศเป็นไปด้วยความคึกคักค่ะ ทั้งนักกีฬาทั้งกองเชียร์ที่มาร่วมสร้างสีสัน โดยนายพิเชษฐ์ สันสนพิทยากร ผู้อำนวยการสำนักงานเลขาธิการสมาคมกีฬาบาสเกตบอลแห่งประเทศไทยเปิดเผยว่า การแข่งขันครั้งนี้มีบรรดานักกีฬาบาสเกตบอลรุ่นเก่าจากทั่วประเทศ เดินทางมาเข้าร่วมการแข่งขันจำนวน หนึ่งร้อยสามสิบสอง คนจาก สิบสอง ทีม ซึ่งทุกคนต่างก็ยกให้การแข่งขันรายการนี้ เป็นรายการอันดับหนึ่งในดวงใจที่ต้องมาเข้าร่วมการแข่งขันให้ได้
ครับในการที่สมาคมบาสเกตบอลเราได้รับโอกาสในการมาแข่ง ไทยแลนด์โอเพ่น มาสเตอร์เกม ครั้งที่สามนะครับ สมาคมเราก็เตรียมพร้อมเพื่อจะให้ผู้สูงอายุของเราได้ มาร่วมแข่งขันนั้นทั้งหมด สาม รุ่นนะครับ มี สี่สิบเอ็ด ปีขึ้นไป ห้าสิบเอ็ด ปีขึ้นไป และ หกสิบ ปีขึ้นไป ในปีนี้ หลายหลายท่านนะครับที่มา มีความสุขมากครับ พูดถึงเรื่องนักกีฬาสูงอายุเนี่ยในเมืองไทยตอนนี้เยอะมากนะครับแต่ในทัวร์นาเมนต์มีหลายทัวร์นาเมนต์แต่ทัวร์นาเมนต์ที่ดีที่สุดนะครับ ตอนนี้ก็คือกีฬามาสเตอร์เกมนะครับ
สำหรับนักกีฬาที่เข้าร่วมการแข่งขันรายการนี้แน่นอนว่ามีอดีตนักกีฬาบาสเกตบอลทีมชาติไทยร่วมอยู่ในเกือบทุกทีม อย่างเช่นทีม ซี เอ เอส ก็มีวรเดชชำนาญผล อดีตทีมชาติไทยลงช่วยทีมด้วย ซึ่งผลงานของทีมก็ถือว่าน่าประทับใจ เมื่อสามารถผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศได้สำเร็จ หลังเป็นฝ่ายเอาชนะทีมสบายใจไปได้ หกสิบแปดต่อสี่สิบสาม คะแนน ซึ่งนอกจากผลงานในสนามแล้ว ทุกคนต่างก็บอกเป็นเสียงเดียวกันค่ะว่าบาสเกตบอลให้มากกว่าผลการแข่งขัน จึงอยากแนะนำให้ทุกคน โดยเฉพาะผู้สูงอายุได้มาลองเล่นกีฬาชนิดนี้
ใครที่คิดอยากจะมาร่วมทีมหรืออะไรครับแล้วจะส่งทีมร่วมนะครับก็ ก็พยายามฝึกซ้อมหน่อยครับเพราะอายุมากแล้วก็พยายาม เช็คร่างกายนิดนึงนะครับเพราะว่าอายุหกสิบกว่ามันก็บางทีก็คนเราก็ อาจจะมีโรคประจำตัวนะครับโดยเฉพาะข้อเข่าอะไรอย่างนี้นะครับก็ฝากด้วยนะฮะเรื่องนี้ก็ดูแลสุขภาพก่อนนะครับเพราะเพราะกีฬาบาสเป็นกีฬาที่ปะทะกันแล้วก็ใช้กำลัง
ปัจจุบันนี้นะฮะในกรุงเทพเนี่ยก็จะมีการสร้างสนามบาสสำหรับคนที่มี power ทำให้ทุกคนที่ถ้าชอบกีฬาบาสก็หันมาเล่นหันมารวมตัวกันเพื่อสร้างสุขภาพตัวเองด้วยและทำให้ คนสูงวัยเนี่ยจะเริ่มแข็งแรงกันทั้งหมดโรคภัยไข้เจ็บก็จะไม่ค่อยมี ครับ ขอบคุณครับ
ส่วนที่ถือเป็นสีสันสำหรับการแข่งขันบาสเกตบอลในศึก ไทยแลนด์โอเพ่น มาสเตอร์เกมส์ ครั้งนี้ได้เป็นอย่างดี ก็คือนักกีฬาต่างชาติหนึ่งเดียวของการแข่งขัน อย่างมิสเตอร์เคิร์กเรนเนอร์เรดเดล ชาวแคนาดาที่อาศัยอยู่ในประเทศไทยมานาน สามสิบสอง ปี จากทีมสบายใจ ที่พาทีมคว้าเหรียญทองแดงในรุ่นอายุ หกสิบ ปีขึ้นไปได้สำเร็จ ซึ่งเจ้าตัวบอกว่าบาสเกตบอลทำให้เขาสนิทกับเพื่อนๆชาวไทยมากขึ้นทำให้เขามีสังคมมีเพื่อนฝูง และยังช่วยให้ดูแข็งแรง ไม่มีปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพเหมือนคนในรุ่นราวคราวเดียวกัน ซึ่งในทีมของเขาก็มีคนที่หายป่วย ด้วยการหันมาเล่นบาสเกตบอลหลายต่อหลายคนเลยทีเดียวค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อเคิร์กนะครับ อายุ หกสิบสอง มาเล่นบาสกับทีมสบายใจ ผมมาจากแคนาดา แต่ผมอยู่เมืองไทย สามสิบสอง ปีแล้ว มีประโยชน์เยอะมากเลย เพราะเราอายุ หกสิบ ถ้าเราไม่วิ่งไม่ไม่ทำอะไร เราเราก็นิ่งๆก็เดี๋ยวก็ซึมไปไปเรื่อยๆ เราก็มีคนหนึ่งอายุ เจ็ดสิบสามเฮียสิงห์ คนอายุน้อยสุด หกสิบเอ็ด นะแต่นอกจากนั้นก็ แก่ทางนั้น ประโยชน์นะ ก็จะจะช่วยทุกเรื่องเรื่องสุขภาพเรื่องความดันเรื่องปลาวาฬเรื่อง เรื่องไอ้ กระดูกกรอบๆอะไรอย่างเนี้ย พูดผิดเปล่ากับกรอบๆนะ เออกระดูกปูน
สมาชิกพวกเราเนี่ย คนนี้ก็เพิ่งหายจากสโตรกนะครับเขาก็กลับมาเพื่อที่กระตุ้นเขาให้กลับมาให้เหมือนเดิมนะครับเนี่ยไม่ว่าคนนี้ก็เจ็ดสิบคนนี้ก็หกสิบกว่าทุกคนมีอายุทั้งนั้นนะครับลองลองสังเกต
อ่า
ผู้สูงอายุที่ต่างจังหวัดสิครับบ้านนอกที่ไม่ได้เล่นกีฬาเนี่ย หกสิบกว่านี่นอนอยู่กับบ้านหรือไม่ก็คุยกับพระเลยนะครับ เนี่ยเท่านั้นนะครับ
เป็นโค้ชก็พูดเก่งกว่าเราเยอะเลย
ทั้งนี้การแข่งขันบาสเกตบอลในศึกกีฬาสูงอายุนานาชาติ ไทยแลนด์โอเพ่น มาสเตอร์เกมส์ มีการชิงชัยทั้งหมด สาม เหรียญทองด้วยกัน ประกอบด้วยรุ่นอายุ สี่สิบเอ็ด ปีขึ้นไป รุ่นอายุ ห้าสิบเอ็ด ปีขึ้นไป และรุ่นอายุ หกสิบ ปีขึ้นไป พอชนกฉลาดแย้ม รายงาน
สวัสดีครับ บ๊ายบาย